คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์หนึ่งนะฮะชาวบ้านชาวช่องเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับผู้ชายคนหนึ่งเมาหนักฮะไปก่อเหตุอนาจาร
ค่ะ อืม
คุณทั้งกอดทั้งจูบทั้งล้วงของใครล่ะไม่ใช่ของผู้หญิง
อืม อ้าว
ของหมา
ว้าย
คุณผู้ชมของสุนัขนะฮะ
เออ
และพยายามจะลากเหยื่อเนี่ย
อืม
ขึ้นรถด้วยนะคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันสักหน่อยนะครับ
ค่ะ
จกใหญ่เลย บอกเขาวิธีการ eating เขาน่าจะรู้แล้ว
อนาจารหมาครับ จูบอีก จังจริง
เนี่ยฮะอนาจารหมานะครับเนี่ยคนถ่ายคลิปเขาบอกไว้แบบนี้นะฮะชายเสื้อน้ำเงินคนนี้นั่งอยู่หน้าคลังกระจายสินค้าของบริษัทขนส่งเอกชนฮะปากซอยหนองไม้แก่นตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับเนี่ยตอนนี้เห็นเขาลูบใช่ไหม
อ๋อ เออ ค่ะ ก็เหมือนกับรักสัตว์อะ
เหมือนจะรักสัตว์นะฮะ
แล้วยังไงต่อ
ลูบหัวลูบหัวสักพักหนึ่งเนี่ยกอดคอกอดคอแล้วไงต่อคุณ
เออ กอดเออ อันเนี้ยจริงๆกอดคอก็ยังดูรักสัตว์อยู่นะแต่หลังจากนั้นก็ไม่ใช่แล้วไง
หลังจากนั้นนะคุณทำท่าจะจูบหมา
อืม
แล้วก็เอามือเอานิ้วขออภัยคุณผู้ชมนะ อันเนี้ย
ไปจับน้องหมาน่ะ
จั บกระจูหมาเหรอ เนี่ยคุณเนี่ยเขาบอกว่าจับเล่นแล้วสไลด์หนอนเนี่ย หมาเป็นตัวผู้ใช่ไหม ใช่ไหมตัวผู้ใช่ไหม
ก็คงจะใช่ล่ะค่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
นะฮะเนี่ยคุณผู้ชมฮะแล้วก็พยายามจะอุ้มน้องหมาเนี่ยขึ้นรถไปด้วย ทีนี้คนถ่ายคลิปไว้ได้บอกว่าโอ้โหผมก็ได้วิ่งแต่ไปห้ามปรามนะ ก็ไปทะเลาะกับเขาซะงั้นนะฮะเนี่ยคนเมาเนี่ยก็ทะเลาะกับผมเหมือนกันคุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยแจ้งตำรวจสภ.หนองปลือมาตรวจสอบนะฮะทันทีตำรวจมาถึงนะเห็นชายคนนี้อยู่ในอาการเมาเหล้าพูดจาไม่รู้เรื่องนะโวยวายและด่าทอเจ้าหน้าที่ตลอดด้วยสุดท้ายตำรวจตัดสินใจฮะควบคุมตัวขึ้นรถไปโรงพักแจ้งข้อกล่าวหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวายแล้วก็เมาแล้วขับด้วยนะครับส่วนน้องหมาต้องพาไปโรงพักไหมไม่ต้องคุณ
เออ
ปล่อยเขาไป
ค่ะ
นะฮะ เรื่องของน้องหมาเนี่ยผู้ชายคนนี้อ้างบอกว่าไม่ได้เจตนาผมเป็นคนรักสัตว์นะผมก็แค่ช่วยเขาเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
แต่ว่าคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าเหมือนพยายามอนาจารนะ
เออ อ่ะดิฉันฟังข่าวนี้แล้วก็
ครับ
สะดุ้งฟังคุณก็สะดุ้งไปอีก
ทำไมฮะผม <laughs> พูดตรงไปแล้ว
<laughs> ดิฉันตกใจแค่นั้นแหละค่ะ